ตอนนี้ซุฮามาฮอดบ้านนาเดอร์แล้วเมืงอ,อ,องอัศพรแขวงสวรรณิเขตนี่ละพาเอฟซีแต่ยโสธรมาลินนำน้องเกศสอนอยู่ไกลห้องเ็นนี่แต่ว่าแนมไปละคือเราไม่มีเพิ่งเงียบก็ะดอเราอยู่บนนี้เร็บุนีสุมเฮามาแต่บ้านพนตุม่มแล้วก็เลยแวะมาลินนำลาวนี่ตอนนี้ครับซื้อของฟ้ามาฟ้าเราเล็กๆน,น้อยๆอ,อยู่พุณีฮัโลโหลผู้ได้ยูนอ ใ่นอจะของเฮือ้ออโอ้ยยินแต่เสียงธรรมะนี่สบายดีจียอนนี่เจอน้องจียอนก่อนลถนี่จียอนเฮ็ดเพื่อนะฮะเบิ่งเทรศัพท์ดินทิกต็อกบอดินยูทูบเฮ็ดพิลเด้นี่เดยอืมเิ่นปูเฮ็ด เฮ็ดพิระวะเฮ็ดนั่งลมเฮ็ดนั่งลมเป็นดอกสีดำกับเี็นางฟ้านะเป็นดอกขาวเออเบัดเฮ็ดตาบเฮ็ดพิเรนี่ก็มีบ่เฮ็ดได้บ่เฮ็ดแบบนี้กัเป็นฟังธรรมะไปน้านะฟังธรรมะได้พวกข้าเป็ย่อมไม่ส เสียงอ่านพุทธวจนะบ่ะธรรมเสียงอ่านพุทธวจนนะ,ะ,ะนี่น้องเกศสอนกันเหน็ดผยูนนี่นะนิบเขิงอยู่นี่งานดองลายได้นอก เบ้งน้ยมีพล่เลยเลาขาเพิแปลงนะอ๋อนอนอยู่นี่เลยมาเฝ้าน้าในสาวอีจิยอนกัเ็บจักเป็นโอ้ทรงทหารบ่ะนะทรงทหารกับแปลงได้หมด แบบเลอะว่าเขามาแปลงหมายถึงว่าเสื้อเ,อเขาใหญ่เกินไปนะบอเอร์ใหญ่ยยก็มีเสอร์น้อยก็มีมมมตัวแปลงแล้วล่ะอันนี้อันนี้หนอ๋ออ,อันนี้นะนขนยัเอ,อีกก็ได้บอ,อสุดนังเฮนสุดนางเฮนสุดนางเฮนน้มี่บอแบบนี้กะอ๋อยุสวค์ผูกกระส่งมาเฮือแปลงพัพี่ฟีเมออิิสนา อืมอืมอ่าอันนี้ตออ๋อเอาสีนี้ต่อเนาะโอเคจะได้เอ้าอันนี้นึ่งเฮดบอไม่ถึงมาปิดมากระนึ่งจะเอาไปคายนะบอเอาเนาะเลยวจ้ะ่าขั้นตอนทักดีแล้วเ้าสีอ้เพิ่งเพิ่งแล้วเ้ากระสีดำเป็นผงเป็นผงขึ้นแต่ว่ามันคล้าคล้ายขึ้นนั่นแหละแต่ว่าก้อนหาสีใส้เสเ็าต้องมานึ่งใส่ก้อนสีอะฮะาสโมงให้อัน เฟืงมันสุกในแบบค้าซื้อค่ะอย่างตึงๆในห uh นึ่งเฟืงอีกโอ้เลยสอ uh งนึ่งอีกหนึ่งเฟืองอืมประมาณห้าชั่วโมงคันแบบเธอมันค้าๆาื้อืมอร,ะระดับสี่ห้าชั่วโมงผูกหลังจากเขานึ่งแล้วแล้วเขาก็ปรุงห้มันเย็นแล้วเื้อซื้อคืออีเมสูดมีผงปูยาไอตัวนี้นะเพิ่นปูยาไอ น้องเกอรจะพาไปเบิ่งพี่เลยปะพาไปบงโซนนะพาไปบงโวนได้บันกหน่อพักลายลีนี่พวกพักลาะ มะเขือก e right. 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 oh. ็ตั้งลายเนาะเอาไปขายวันนี้นะเนาะขายอยู่เวลามันหลายๆแล้วก็เอ็นติดเนาะขายโอ้โหไมลายไงตอนอายเท่ากันอร่อยอร่อยงามะลินี่งโอ้ตรงนี้เนาะอันนี้มะเนามันก็ยังอ่อนอยู่ได้สิเล้วอันนี้เลยมะสับกับปาดกินอ่อนนี่ เอานบอกมนคือว่างนอัมบดาได้ได้แี้เนยังน้อยอ่ะสามนี้ยน้อยกว่านี้ป่าต้งดีลิเโนอ่ะเอาฟุ่นพิลเซอร์นะปุยบ่ไม่ได้เซอรอปุยบ่โอ้โหหลายเลยนะตกวกำลังฮึ่นก็มีเนาะเป็นดอกอยู่ก็มี แต่นี่กับกุ้งกุ้งปูด,ปดอยู่นะตัวยังน้อยอยู่ก็มีนี่โอ้โหเป็นดอกอยู่ก็มีขายจากเธอลาเนล่าเลยขายประมาณที่ค่าซือนี่เลยโอ้มันหากระเปิ่มมาเออหากระเริ่มเป็นนี่ก็ขาย่ลายและสีขาเธอละเออมาเคยตั้งลายนี่สัสน่ะโบบ๊อบ เนี่ยมึงนี่บิ๊กก็เห็นนะกระทะปืดเบิ่งกลมเบิ่งละเห็นแถวนั่กน<ม>ก็หลายอืออ๋อพักเพอ่อนนี้พัดประกาศห่อประกาศห่อพักกระลำนะบอกมีแมนบอกมีแมนประกาศห่อเออมันจะขมจรินเลยอืมบ้าลายเียเนาะมันมีอันผู้เจ้าแล้วก็มีเยอะไปะเลยบอกเลยค่อยกินไปเลยกินด้วยดมะดมือือ กัะทบผู้อื่นเชื่ทางล้อทั้งแก้วทางป่นทางกินกับป่นทั้งนึ่งกินมะเขือนี่ก็ได้เนี่ยนเอาลานน้อยสคนนเราเพื่อนให้รผมว่่ได้ยืนผมอยู่ไอ้ังผมไ่ได้ไหนโหดหบอเาผมม่ต้องการฟารเพื่อนเลยอันนี้อเมรเฮอขอบคุณได้เลาอ พาเจออีเมตหลายๆว่าเคยแห้งลายมาพี่นะผมอ๋อจะเป็นผุ่มเป็นผุ่มเป็นป้าเลยมองนี่โอ้เปิดเลยไปมองพุนก็มีอีแต่ว่าห่างๆเดีเยวแน่คือซีเมนปุ้มไม่แต่นั้นนะอดอกอนี้นี่ผมอแห้งลายกนี่ก็ใช่ตัวมองนี่แห้งลายเพิ่นเลยได้ขายลายเธออยู่นี่ จนเป็นมะมันแก่ละเอาว้เห็ดกาต่อได้บ้านี้เนาะใบเห็ดพันธ right> ุ์มันต่อเออโตเป็นผ oh! ja. mm ู <h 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 Link, <h <h OK> ้ปุ <h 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 Whoops, ๊เราเพิ่นเป็นผู้ดูแลเอาบัดรฮด้ผู้เลิกเป็นผู้โฮดจ้ะโฮดนำเดียวเนาะผู้เลววางคุนั้นโฮสเลวปูพักปูมีสบายเนาะมาแล้วก็ เฮาแล้วก็ไปเออ่ะเพื่อนเอึดแต่แนวจับมันจับนี่เมเป็นเฝ้าน่ะจนได้ลุได้โผมาเอินเอาผู้แลี้ยงได้ออกก็ได้ขนาดลุโผมาเอินเอาก็หายเข่าแม่อยู่ในนี่นะมันเด่นเดือดแม่ใครเม่จอยมันดีดีแล้วบ่ตอนนี้เศร้าละไปพงบ้านยังเศร้าไปเซโนเพื่อนบ่เห็นอีลาว่าเราฟังอยู่ว่าเม

ลำบางใหญ่นี่ค่อยปูสองอันอืมอันนี้โอ้พ่นตัดมองนี่นอมองมันเป็นพิโรตุ่มๆนก็เอินเพิ่าวะมองแนงมันนี่มองแนองอบเจอไอเมะเพิ่นลายๆขอเพิ่นสุขภาพแข็งแห้งจรเญเจริญๆนในทํำต่อไปกินน่ายก็มีินนายโอ้พ่นเหลงกินหน่ายน้ำยงกินเย จิงฤบอจิงฤทธแมนบอกว่าไบ้านคุณเจ้าหัวิงลีดบ่แม่นบ่จีน่าดำๆนี่นะตวคือจีลอนี่นะแม่นจิงลีดบอกลายีซื้อโหเสือมาน้่เดียวแล้วก็เฮ็ดโฮมเดียวเฮ็ดบอกเร่การเกษตรโนบ้านหรือโน อหอยต่ดูตะลานอยู่แบบนี้ตออเราก็มีอ๋อลายแล้วต้นโอ้็บทุกวันเลยบ่ทุกมือตอนเช้าตอนแรกก็มีคนมาซื้อแต่ว่าปกติที่เก็บตรงในผมยังออลายนะแคบๆเลยทางขานี่ให้ใจง่ายเลยเอาไหนนี่นอน อากนอนโอ้ลายตัวน, oh. น,นี้ต้องอก็เป็นหน,นึ่งกินแกงกินอะไรเห็ดดำมันเสบเห็ดดำนี่นะเห็ดน,นางฟ้านะนบ่ม นังอันเืองฟ้ามันจะเป็นโลขาวอ๋ออันนี้สีดำ,ดำากักันแบบนี้นะเก็บจากเธอวะยังปกติกับสก็บตอนเช้าเขาก็บตอนเช้าก็รอ่แล้วกักนเันแดงันเมนมาแถวบ้านมีคนมาซื้อสก็บได้จดับเดินมันยังอยากเก,ก็บได้จักเดินไปเดินเดินแบมันเบิปดอันขาวสขาว เฮตดแต่ละปีก็คือลายเดินเต่าบอกยังได้ทิมโอ้สี่ห้าเดินผมได้เงินลายเตบแชนอลลงทุนเท่านึงก็ได้อันนี้เบิรมันเป็น่งอัน่งจะเป็น่งดำได้ถ่ายถ่ายนะ ยูเท้าเฟิงมันดำได้สนะวันนี้มันขั้นเป็นธงขาวอยู่แล้วเหรอกะขั้นได้ดานนี้นด้านาใช่ไหมยูเนยูนนจากขันก็โยูในจากขันก็ยูไนบอยูในคนจากขันสองพันปลายสองพันกประมาณเก๊บป่อสองพันปลายบวซัมซีเก็๊ะพินพี่น้องขายเวลายต้มเฟิงอยู่นี่ก็ได้ ออนเซเลอร์ละชองตัวนะแต่ก็ได้อันพันหกร้อยคนโอ้หลายเต็มเราจะน้องได้สี่สี่เดือนสายละพาทุกคนเข้าติดตามเพื okay, ่อนในเด้อซื้อสองเกสรสาวผู okay. yes, no ้ไทยโอเคพาเป็นงกำลังเจออีลาเกสรในเด้อพ์่อเป็น้องเด้อเดี๋ยวคลิปนี้ก็สำนี้ละขอขอบคุณทุกเจ้าในมัดทุกคนเด้อที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบก็ได้บ๊ายบาย